ผมจะมาสอนลง Windows ในโปรแกรมที่มีชื่อว่า VirtualBox นะครับ ขั้นแรกนะครับให้กดเลือกภาษาแล้วกดคำว่า next ไปเลยนะครับ แล้วก็กด install now ครับ พอมาถึงหน้านี้เราก็กด I don't have key product ไปนะครับ แล้วก็เลือกเป็น Windows 10 Pro นะครับ พอถึงหน้านี้เราก็ติ๊กเครื่องสี่เหลี่ยมด้านล่างนะครับ แล้วก็กดคำว่า next แล้วก็กดอันล่าง แล้วก็ตอนขั้นตอนนี้ก็ format drive หรือ delete drive ที่เราไม่ได้ใช้ไปนะครับ หลังจาก format drive เสร็จเราก็กด next ไปเลยนะครับ แล้วก็รอดาวน์โหลดเสร็จนะครับ เอาพอดาวน์โหลดเสร็จแล้วเรารอสักพักนึงนะครับ แล้วก็ขึ้นหน้านี้ให้มันนับถึง 9 แล้วมันจะรีสตาร์ทคอมเรานะครับ หลังจากที่มันรีสตาร์ทคอมเสร็จมันก็จะเด้งขึ้นหน้า Windows นะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งนะครับ แล้วมันจะเข้าหน้า Setting พอถึงหน้านี้เราก็ตั้งค่าภาษาไปนะครับ เลือกเป็น US นะครับ พอถึงหน้านี้อีกก็กดเลือก US นะครับ อันนี้ถ้าเราจะเพิ่มภาษาเราก็กด Add ไปนะครับ แล้วก็เลื่อนหาภาษาไทยนะครับ หลังจากที่เราเจอภาษาไทยแล้วก็กดภาษาไทยแล้วกด next เลยครับ แล้วก็ add ไปนะครับ พอถึงหน้านี้เราก็กดมุมล่างซ้ายไปนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งเพื่อให้มันเด้งไปหน้า user แล้วเราก็ใส่ชื่อแล้วหลังจากที่เราใส่ชื่อเสร็จแล้วเราก็กด next ไปนะครับ ต่อไปก็คือใส่รหัส password นะครับ ตั้งเป็นอะไรก็ได้เลยนะครับ ถ้าไม่ต้องการตั้งก็กด next ไปได้เลยนะครับขั้นตอนนี้ พอถึงหน้านี้เราก็กดอนุญาตไปเลยนะครับ แล้วก็รอสักพักหนึ่งแล้วเราก็กด no ไปนะ ก็รอมันขึ้นคำว่า hi แล้วก็แปลว่าเราลงเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็รอสักพักหนึ่งจนกว่ามันจะขึ้นหน้า Windows ให้เรา พอเข้ามาถึงหน้านี้แล้วก็แปลว่าเราลง Windows เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปคือให้เรา search คำว่า 7-Zip เพื่อโหลดตัวบีบไฟล์นะครับ
นี่เดี๋ยว
แล้วก็
กูทำงานเดี๋ยวมึงมาดู
กดโหลดตัวด้านบนสุดเลย
อ๋อมึงอ๋อ
หลังจากเราโหลดเสร็จแล้วให้เปิด
อ๋อมึงโหลดพวกเราถ้าโหลดอย่างนี้เลยเหรอ
ไป แล้วกด yes เลยนะครับ แล้วก็กด install ไปนะครับ แล้วก็รอสักพักแล้วกดคำว่าโค้ดไปได้เลยนะครับ ต่อไปคือโปรแกรม Microsoft นะครับให้เราแตกไฟล์ก่อนนะครับ
ไม่ใช่เนี่ยอันนี้ถูกแล้วไม่ใช่เหรอกูก็ไปดูตัว เขาบอกเงี้ย
แล้วก็ใส่รหัส
ใช่เปล่า ถ้าถูก
ใช่ดิ
โฟลเดอร์ไปนะครับ
แล้วก็ช่างมันนะเฮีย
แล้วกดโอเคเพื่อแตกไฟล์
กูตกใจหมดเลยโอ้กูทำ perfect นั้น
สรุปโดนแก้อีกไอ้เหี้ย
แล้วก็รอสักครู่ครับ
สรุปโดนแก้มาอีก
โอ้โดนแก้
แล้วก็กดเปิด
หมดแล้วเหรอมี
ร้องไห้เลย
ไฟล์เข้ามาแล้วเรากดไป
แค่นี้เหรอวะ
ก
ที่อันแรก็แล้วกด double click เข้าไปเลยนะครับ
มาทำให้ดู เป็นน้ำจิ้มเฉยยังไม่ใส่ข้อมูลสวิตช์หรอก
อุ้ยฮัลโหลถ้าสมมติมันเปิด
แล้วก็กดไปที่ไฟล์สุดท้ายเพื่อติดตั้งนะครับแล้วก็กดคำว่า
Task Manager อย่างนั้นอย่างน้อยเราก็ไม่นี่ว่ะ
yes เข้าไป
มัน control จะเห็นดีๆเปิด
แล้วก็รอสักครู่ครับให้โปรแกรมมัน
Task Manager ได้อะข้างใน
run ขึ้นมา
Visual Box อะ
โอ้สุดยอดเลย
แล้วก็จะเป็น Task Manager ของเรา
กูอะกูลง
หลังจากเดี๋ยวนี้หน้า Microsoft จะเด้งขึ้นมาแล้วเราก็ต้องรอมันติดตั้งสักครู่ครับ
ตอนนี้กูลง โปรแกรมแตกไฟล์ไปแล้วแล้วก็ไม่ไหวหรือเปล่า
หลังจากเราโหลดเสร็จจะมีข้อความเด้งที่ข้างจอเราเป็น
ลอง ซื้อมาแล้วพังเลยเหรอ
แล้วก็หน้านี้มาแล้วเราก็ปิดไปได้เลยนะครับ
ไม่ได้ซื้อ เอาอันเก่ามาใช้
ไซส์
แค่นี้ก็เปิดใช้งานได้ปกติแล้วครับ
ใช้
แล้วก็สำหรับคนที่
ไม่ได้ว่าอะไร
ก็ไม่ได้พูดอะไร
ขี้เกียจลงบ่อยๆนะครับ
ไม่ได้พูดเหี้ยอะไรสัส
เวลามันหมดอายุ
ก็มึงพูด
ก็ใช้เสียง
ทำ
เมื่อกี้
ไงไม่ได้พูดอะไรอะไม่ได้ใช้อะไรอะ
ตามผมได้เลยนะครับ กดไปที่ไฟล์เดิมครับ
<laughs>
ไอ้เหี้ย
แล้วก็กดไปที่ Activate
ไอตอมไอตอม
ฮะ
แล้วก็กดไฟล์ Activate
เราวิ่งเหมือนฉันไหม B1
Microsoft
กูไม่คิดเหมือนมึงเลย
Office ไปนะครับ
B80
มันได้หมดเลยใช่ปะ
ตัวอยู่บ้านตัวเองแต่ห้าตังเองด้วย
แล้วก็ กด yes ไปเลยนะครับแล้วมันจะรัน
นี่
พอ365 ได้หมดเลยใช่ปะ
CMD ขึ้นมาแล้วเราก็รอสักพักนะครับ
กูรัน CMD ให้ด้วยไอ้เหี้ย
365
ผมว่าทำไม
ได้หมดเลยใช่ไหมพวก Word อะไรพวกนั้น
ได้ก็365ก็นี่ไงจากอะไรนะ จาก ระยะจากปากน้ำไปถึงบางปะกงไง365
โม้ปะวะ
แอปเปิลเสร็จแล้วเนี่ยเสร็จแล้วเสร็จแล้ว
มาดิไม่แล้วสรุปคือก็ต้องไปโหลดแคกอยู่ดีเพราะ